สวัสดีและทักทายกันด้วยรอยยิ้มนะครับน้องๆ วันนี้พี่เนี่ยก็จะมาแนะนำการสมัครเรียนที่ม.รังสิตของพวกเรานั่นเองแน่รู้นะว่าหลายคนเนี่ยกำลังอยากที่จะสมัครที่ม.รังสิตซึ่งพี่เนี่ยจะบอกว่าที่ม.รังสิตเนี่ยสามารถสมัครได้กันสองวิธี วิธีแรกเนี่ยคือสำหรับคนที่อยู่ไกลไม่สะดวกมาที่ม.เราเนี่ยก็สามารถสมัครแบบออนไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นี่ ซึ่งซึ่งซึ่งสามารถสมัครเรียนและชำระเงินค่าลงทะเบียนของนักศึกษาใหม่ผ่านระบบนี้ได้เลยนะครับ หวังว่าน้องๆจะสมัครกันเยอะนะ และวิธีที่สองนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเจอรอยยิ้มน่ารักน่ารักของพี่ๆชาวม.รังสิตเนี่ยก็สามารถเดินเข้ามาแล้วก็สมัครได้เลยนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะเปิดทำการทุกจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลา แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งนะครับ แต่วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเราไม่ทำงานนะจ๊ะพักผ่อนแล้วไม่อยู่แล้ว แต่แต่แต่กรณียกเว้นนะครับ บางคณะนะครับ เช่น วิทยาลัยแพทยศาสตร์ วิทยาลัยทันตแพทยศาสตร์ วิทยาลัยเภสัชศาสตร์ น้องๆจะต้องยื่นสมัครสอบผ่านระบบสมัครออนไลน์เท่านั้นนะครับผม แล้วแล้วแล้วน้องๆอาจจะถามว่าอ่ะพี่ครับ แล้วมันสมัครที่ตึกไหนอ่ะ คือมหาลัยรังสิตของพี่เนี่ยมันกว้างแล้วมันใหญ่มากเลยนะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จะส่งภาพมุมสูงให้ดู จะได้เห็นบรรยากาศสวยๆ แล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าสมัครที่ตึกไหนและอยากเรียนตึกไหน ไปดูกันเลย
น้องๆ คงเห็นเส้นทางกันแล้วนะครับ ตึกรับสมัครเรียนตั้งอยู่ที่อาคารอาทิตย์อุไรรัตน์หรือที่เราเรียกกันว่าตึกหนึ่ง จุดเด่นของตึกจะมีเสือสีทองตั้งอยู่หน้าตึก น้องสามารถเดินเข้ามาภายในอาคารได้เลย ห้องรับสมัครนักศึกษาจะอยู่ที่ห้องหมายเลข หนึ่งขีดหนึ่งศูนย์สาม
เมื่อน้องๆนะครับเข้ามาห้องรับสมัครแล้วนะครับ น้องๆจะพบกับเคาน์เตอร์งานรับสมัครนักศึกษา ซึ่งอยู่ด้านหลังผมเอง <laughs> สามารถติดต่อขอซื้อใบสมัครได้เลยนะครับ ชุดละ สามร้อย บาท และเอกสารประกอบการสมัครที่น้องต้องมีเนี่ยคือ หนึ่ง สำเนาการเรียนนะครับผม สอง บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ และ สาม รูปถ่ายหน้าตรง หนึ่ง นิ้ว สาม ใบครับผม
สำหรับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นม หก หรือ ปวช น้องๆสามารถใช้เกรดเฉลี่ย ห้า เทอมขึ้นไปเลย หรือน้องปวส ยื่นเกรด สาม เทอม และน้องๆที่เป็นวุฒิเทียบเท่า เช่น กศน หรือหลักสูตร จี อี ดี ก็สามารถใช้วุฒิเหล่านี้ยื่นสมัครได้เลย โดยที่น้องๆสามารถเช็คคุณสมบัติ และเกณฑ์การรับเข้าศึกษาในคณะ สาขาที่น้องๆสนใจได้ที่นี่เลยครับ ซึ่งแต่ละคณะจะมีเกณฑ์การรับที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นการสอบตรงที่มหาวิทยาลัย สอบสัมภาษณ์ หรือยื่นเกรดเฉลี่ยผ่านได้เลย
นั่นแน่คิ้วชนกันเชียว เชื่อว่าน้องๆ น่าจะสงสัยนะว่าคณะไหนเนี่ยต้องสอบคณะไหนต้องสัมภาษณ์ไหมหรือยังไงบ้าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่มีข้อมูลมาให้ ไปดูกันเลย
คณะที่มีการสอบตรง โดยทำข้อสอบของมหาวิทยาลัยได้แก่ วิทยาลัยแพทยศาสตร์ วิทยาลัยทันตแพทยศาสตร์ และวิทยาลัยเภสัชศาสตร์ และคณะที่มีการพิจารณาโดยการสอบสัมภาษณ์ได้แก่ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะรังสีเทคนิค คณะเทคนิคการแพทย์ คณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬา วิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก คณะทัศนมาตร สถาบันการบิน และวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมซ่อมบำรุงอากาศยานจ้า ส่วนคณะอื่นๆนอกเหนือจากนี้ จะเป็นการรับเข้าโดยการยื่นเกรดเฉลี่ยผ่านได้เลย มีคณะอะไรบ้างไปดูกัน
เป็นยังไงบ้างครับที่มอรังสิตเนี่ยมีคณะให้น้องๆเลือกเยอะมากเลยนะเพราะเรารู้ดีว่าความต้องการของทุกคนเนี่ยมีไม่เหมือนกันมาที่นี่ทุกคนจะได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองฝันและต่อยอดไปสู่อาชีพจริงๆได้อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาต่อกันเรื่องการสมัครดีกว่า
เมื่อน้องๆกรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้ว ก็นำใบสมัครและเอกสารประกอบการสมัครยื่นที่เคาน์เตอร์ได้เลย เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจเอกสารตามคุณสมบัติของคณะสาขาที่น้องเลือก หากผ่านเรียบร้อย น้องๆที่เลือกคณะในกลุ่ม ยื่นเกรดเฉลี่ยผ่าน จะได้รับแผนการเรียนพร้อมรายละเอียดค่าใช้จ่าย โดยพี่เจ้าหน้าที่จะแนะนำการดูตารางเรียน วันเวลาและห้องเรียนให้ หลังจากนั้นน้องสามารถนำแผนการเรียนยื่นที่เคาน์เตอร์การเงินหมายเลข หนึ่งถึงสอง เพื่อชำระเงินได้เลย แต่หากน้องสมัครเรียนในกลุ่มคณะที่มีการสอบสัมภาษณ์ น้องจะได้รับบัตรเลขที่นั่งสอบ และกำหนดการสอบสัมภาษณ์ เมื่อสอบผ่าน น้องจะได้รับแผนการเรียน พร้อมรายละเอียดค่าใช้จ่ายจากคณะนำมายื่นชำระเงิน ลงทะเบียนที่เคาน์เตอร์การเงิน หมายเลข หนึ่งถึงสอง เช่นกัน ส่วนใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเรื่องกองทุนกู้ยืมกยศ ก็สามารถสอบถามได้ที่เคาน์เตอร์งานทุนการศึกษา หรือติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook กยศกรอ มหาวิทยาลัยรังสิต เมื่อชำระเงินแล้ว น้องจะได้รับรหัสนักศึกษา เพื่อนำไปกรอกประวัตินักศึกษา และขอรับอีเมล rsu ไว้ใช้ในการเรียน
และในส่วนของการรับอุปกรณ์เครื่องแต่งกายและชุดพละนะครับน้องๆสามารถนำใบเสร็จค่าเทอมเนี่ยไปขอรับอุปกรณ์และชุดพละที่จุดรับได้เลยครับผมสามารถเลือกเครื่องแต่งกายแบบไหนที่ตัวเองชอบได้เลยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้สำหรับการทำบัตรนักศึกษาเนี่ยก็เช่นกันน้องๆสามารถยื่นรูปทำบัตรให้แก่งานประวัติสำนักงานทะเบียนได้เลยซึ่งบัตรนักศึกษาของเราเนี่ยก็ไม่ระบุเพศเพื่อสนับสนุนความหลากหลายทางเพศน้องๆสามารถเลือกส่งรูปทำบัตรโดยใส่เครื่องแบบนักศึกษาตามความสมัครใจได้เลยครับ และถ้าหากน้องๆยังมีข้อสงสัยอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท rsu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือทาง Facebook Page นะครับ Rangsit University ครับผมและยังไม่พอยังมีทางโซเชียลมีเดียอื่นๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Rangsit University ครับผมแล้วเจอกันที่ม.รังสิตครับ